สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีมีนนะครับประจำเดือนมิถุนายนปี 2566 นะครับก็ถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมาที่แนะนำให้ใช้ลัคนาในการทายนะครับเพราะว่าการใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับจะมีความแม่นยำในการทายดวงเนี่ยที่สูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดือนนี้นะครับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยจะยังมีเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามาพร้อมๆกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับเดือนนี้ดวงชะตาจะดูดีกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับโดยในด้านที่ดีนะครับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีโชคเข้ามามากนะครับจะทำอะไรเนี่ยก็จะสำเร็จได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแต่ก็ต้องพยายามออกแรงมากหน่อยนะครับเพราะถ้าจะสำเร็จแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับและในด้านที่จะต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องของความประมาทนะครับความไม่รู้การไม่ศึกษาให้ลึกซึ้งเพียงพอนะครับหรือว่าการกล้าได้กล้าเสียที่ไม่มีการประเมินความเสี่ยงที่ดีพอนะครับจะทำให้คนลัคนาราศีมีนเนี่ยอาจจะเสียโชคนะครับหรือว่าความสำเร็จเนี่ยเกิดการติดขัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนลัคนาราศีมีนนะครับมีความละเอียดรอบคอบนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเองนะครับสำหรับเรื่องของการงานนะครับถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับงานจะมีความสำเร็จเข้ามานะครับและจะมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีในการทำงานนะครับแต่ในส่วนที่จะต้องระมัดระวังคือความไม่ละเอียดรอบคอบของคนลัคนาราศีมีนเองนะครับที่อาจจะทำให้งานเนี่ยเกิดความเสียหายได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เพิ่มความใส่ใจเข้าไปนะครับและหมั่นตรวจทานนะครับความผิดพลาดเนี่ยก็จะน้อยลงไปเองนะครับและในเดือนนี้นะครับคนลัคนาราศีมีนนะครับมีแนวโน้มจะได้ไปเจรจาติดต่อสื่อสารงานนะครับกับคนต่างถิ่นต่างชาติที่มากขึ้นได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะครับถือว่าดีนะครับมีโชคลาภนะครับยิ่งขยันก็จะยิ่งได้เงินมากนะครับและอาจจะทำเงินได้จากงานอดิเรกของตัวเองอีกด้วยนะครับเงินที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะครับมีแนวโน้มจะเป็นเงินก้อนเล็กๆหลายๆก้อนทยอยเข้ามานะครับมากกว่าที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาเลยภายในครั้งเดียวนะครับ และหากคนลัคนาราศีมีนคนไหนเนี่ยหารายได้ที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนนะครับเช่นนำเข้าส่งออกก็จะได้รับรายได้ที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนที่จะต้องระมัดระวังนะครับคือด้านรายจ่ายนะครับเพราะคนลัคนาราศีมีนในเดือนนี้เนี่ยมีแนวโน้มจะใช้จ่ายเยอะนะครับโดยเฉพาะการใช้จ่ายไปกับเรื่องที่ตัวเองทำและมีความสุขในระยะสั้นๆนะครับหรือว่าเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังจะเก็บตังค์ไม่อยู่นะครับถึงแม้ว่ารายได้จะเข้ามาเยอะก็ตามนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นนะครับช่วงของวันที่1เนี่ยยังไม่เรียกว่าลงตัวดีนักนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่2ถึงวันที่18นะครับก็อาจจะปรับตัวดีขึ้นนะครับอาจจะมีการซื้อของใช้ใหม่ๆนะครับหรือของที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีล้ำสมัยมากขึ้นเนี่ยเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวได้นะครับ และมีแนวโน้มจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับส่วนในช่วงของวันที่ 19 ถึงวันที่ 30 นะครับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยก็จะมีความมั่นคงดีนะครับอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะครับมีการพูดถึงเรื่องของการลงหลักปักฐานที่มากขึ้นนะครับเช่นการซื้อบ้านการสร้างบ้านการต่อเติมบ้านนะครับหรือการซื้อรถยนต์ยานพาหนะนะครับอย่างไรก็ดีนะครับให้ระมัดระวังผู้ใหญ่ภายในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีเวลาก็พาท่านไปตรวจสุขภาพเป็นการล่วงหน้าก็จะเป็นการดีนะครับสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับช่วงวันที่1นะครับอาจจะยังไม่ลงตัวดีนักนะครับช่วงวันที่2ถึงวันที่18นะครับเรื่องของความรักเนี่ยก็จะปรับตัวดีขึ้นมากนะครับจะมีแนวโน้มเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับและจะมีความสุขกับหลายๆเรื่องนะครับได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะครับส่วนในวันที่ 19 ถึงวันที่ 30 นะครับความรักก็ยังดูมีความมั่นคงดีนะครับจะได้มีโอกาสแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันนะครับและจะมีการพูดถึงเรื่องของการลงหลักปักฐานในชีวิตที่มากขึ้นนะครับสำหรับคนโสดนะครับช่วงวันที่1เนี่ยยังไม่แนะนำให้เปิดรับใครใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนช่วงของวันที่2ถึงวันที่18นะครับจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเนี่ยจากการไปท่องเที่ยวนะครับหรือคนที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักกันมาก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นคนที่มีเอกลักษณ์พิเศษนะครับหรือเป็นคนที่มีหัวคิดที่ทันสมัยนะครับส่วนช่วงของวันที่ 19 ถึงวันที่ 30 นะครับมีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามานะครับจะเป็นคนที่มีความจริงจังกับการลงหลักปักฐานนะครับคือไม่ได้หวังคบกันแบบเล่นๆนะครับถ้าได้คบกันแล้วเนี่ยก็จะมีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักระยะหนึ่งก่อนถึงจะไปด้วยกันได้ดีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงภาพรวมกว้างๆของคนลัคนาราศีมีนนะครับประจำเดือนมิถุนายนปี 2566 นะครับถ้าท่านไหนเนี่ยต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงขึ้นนะครับท่านจำเป็นจะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของบุคคลนั้นๆเนี่ยมาทายประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับก็ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอภัยก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ